ขอให้พ่อช่วยอธิบายคำที่พระพุทธเจ้าตรัส หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว ว่าหมายถึงอะไรคะ
ชาวพุทธเป็นจำนวนมากไม่เข้าใจ รวมทั้งผู้พูดอยู่นี่เมื่อก่อนไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎก ก็ปฏิบัติตามตามเขาไป คิดว่าถ้าจะเจริญสติปัฏฐานกันละก็ จะต้องไปหาห้องแคบๆที่เงียบๆไม่ให้ใครรบกวน ทั้งๆที่เสียงนั่นแหละ เป็นรูปนามเสียงเป็นรูปได้ยินเป็นนามเสียงจะหนวกหูเท่าไร ก็พิจารณาลงไป เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้หลายแห่งเช่น กดมือถือนะในปฐม มิคชาละสูตรสังยุตตนิกายสลายตนวรรค และสังขิตสูตร เล่มเดียวกันคือพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏ เล่มที่ยี่สิบแปดหน้าหนึ่งศูนย์ห้าตรัสกับพระอานนท์ ว่า หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว คือขณะนี้ทันทีไม่ต้องไปไหน ขณะจะมีเสียงอึกทึกคลึกโครมพิจารณาลงไปทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาก็มีสีเห็นรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ทั้งหู มีเสียงเป็นรูปได้ยินเป็นนามพิจารณาลงไป เสียงได้ยิน ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ จมูกลิ้นกายใจพิจารณารูปนามให้ครบทั้งหกทวาร นี่คือหลีกออกจากหมู่ อยู่ผู้เดียว ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า แม้จะไปนั่ง ในที่สงบ ไม่มีใครรบกวนนั่งอยู่คนเดียวเนี่ย แต่ใจคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องนั้นเรื่องนี้ อันนี้มีเพื่อนสองละ มีเพื่อนสองเพื่อนสองคืออะไรล่ะคือกิเลส ตัณหา <laughs> กิเลสตัณหาเนี่ยโดยเฉพาะความอยาก มีอยู่ตลอดเวลา ชาวพุทธเราไม่เข้าใจ ตกเป็นทาสความอยาก ใช่ไหม อยากถูกลอตเตอรี่ อยากถูกลอตเตอรี่อยากรวย ก็ไปที่วัด ไปกราบ รูปปั้นพญายักษ์มั่งครุฑมั่งพญานาคมั่ง เต็มไปด้วยโลภะ คิดว่าเป็นกุศลเป็นอกุศลโลภะความต้องการความอยาก แล้วผู้ที่ไปสร้างรูปปั้นขึ้นมา นอกจากจะ ไม่ให้กุลบุตร กราบ พระพุทธรูปในโบสถ์หันมากราบรูปปั้นต่างๆมากมาย ขอให้ไปอ่าน ตาลปุตตสูตรย้ำนักย้ำหนา เพราะว่าห่วงเพื่อนชาวพุทธ ที่ทำอย่างนี้อย่างนี้ ต้องตกนรกนามปหาสะ อย่าลืมไปกดมือถือตาลปุตตสูตรเพราะคนทั่วไป เขามีโลภะความอยากอยู่แล้วมากมายแล้วนี่ไปเนาะนำไปสร้างรูปปั้นให้เขามากราบด้วยความอยาก ก็ตกนรกตามพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ในตาลปุตตสูตรนรกนามปหาสะ เป็นมุมหนึ่งของอเวจีมหานรก